หนึ่งเป๊กเหรอ
พอถ้าผสมนิดนึงนะก่อนทรงก่อนซ้อม
อ๋อผสมน้ำมะนาว
ไหนก็ชงมาขนาดนี้
พี่สัน
โคตรมากโคตรมาก
Today what happened?
<laughs> What happened?
Uh, sun may or move closer to Bangkok.
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออยู่กับเด็กได้
ดูน้องเล่นเกม
เอออยู่ร้อนเหรอ
ร้อนมาก ดำกว่าเดิมดำกว่าเดิม
<laughs> ดำกว่าเดิม ดูโค้ชมาริโอ ครับลูกชายเหรอ
ผู้ชาย
เออ
ครับ
Hey Carlo, where you sneaking from, huh? Where you sneaking from?
อ๋อเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ถามนีโอครับ
นีโอ
เวลาอยู่บางปะอินทีสามซ้อมสามโมง
ครับ
มาบ่ายสองสี่สิบห้า พอขึ้นมาชุดใหญ่ ซ้อมสี่โมงครึ่ง มาบ่ายสองครึ่ง อยากถามเหมือนกันว่าเพราะอะไร เอามาตรฐานตรงไหนมาทำตรงนี้แบบนี้ฝากถามหน่อยครับ
<laughs> อยู่บางปะอินมาก่อนสิบห้านาที <laughs> ทำไมอยู่ชุดบางปะอินมาก่อนแค่สิบห้านาที
อ๋อมันมีที่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดครับ
อ๋อแต่ทำไมอยู่ที่นี่มา
ซ้อมเช้ามาซ้อมไหม
ตอนเช้ามาไหม
มาบ้างครับ
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก
ครับโจ้
แล้วบอกไอ้น้ำผึ้งเพิ่มอีกน้ำผึ้งอีกสิบห้าบาทแบงค์ปั่นโค้งเลย โค้ง
เออพี่ไม่นะพี่ถ่ายรูปเมื่อวานพี่รู้สึกแปลกๆเว้ย เหมือนหนาขึ้น
หนาดิ
อืมดู firm ขึ้น เมื่อวานชี้ให้ดูอะไรกันพี่ถ่ายรูปพี่โคตรงงเลย
ผมไม่รู้พี่ยัง
<laughs> อ๋อพี่ยังบอกให้ดู
ผมบอกให้แกดู
<laughs> สรุปเห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
อากาศมันร้อนนะ อากาศร้อนคนมันเพี้ยน เออ ร้อนจริง หนึ่งเป๊กเหรอ
พอถ้าผสมนิดนึงนะก่อนลงก่อนซ้อม นี่
อ๋อผสมน้ำมะนาว
สม ไหนก็ชงมาขนาด
แมนอยู่บอบอแมน <laughs> อุ้ยสั่น
โคตรมากโคตรมาก
Today what happened?
<laughs> What happened?
Uh, sun may move closer to Earth or move closer to Bangkok.
Uh.
Today it's too warm.
Same same Sweden.
Same, same, never.
อ้าวสรุปใช้อะไรกันแน่
ลองนี่ลองนี่
หลังเกมขอสัมภาษณ์สมพรยศไม่ยอมไม่หนีด้วย เออ ไม่อยากออกบอกว่าไม่อยากออกกล้องช่วงเนี้ย สงสัยทำความผิดที่บ้านไว้เยอะเลยนะไม่ออกกล้อง
ตัวง่าย
<laughs> ตอบตัวง่าย
หายบ่อย ก็หายบ่อย มันเป็นโฟมมันมัดเชือกไม่ได้ แต่จริงๆผมเอาเชือกออกก็ได้นะแค่นี้ก็รัด
ก็ตัดออกไปเลย
ไม่ใช่ดึงออกไปเลย
เลย
อันนี้ของแบงค์เหรอ
ของคนอื่นครับ
ของเจสเปอร์ ของเจสเปอร์นีโฮม
เยสเปอร์เขาให้ระเบิดก่อนนะ
ให้เลย
ให้เลย
ใช่
โอ้
เขาบอกว่ามันพังนิดนึง คือต่างชาติบอกพังนิดนึงไม่เอาแต่ถ้าคนไทยปุ๊บไม่พังนะ
เออ
ไม่พัง ไม่พังไม่ให้ไม่ให้ไม่เท่าไหร่รอหายอย่างเดียว
ก็ยังใหม่อยู่เลยนะ
มาอยู่เขาให้ไงเขาบอกว่ามันปีนิดนึงเนี่ย
ไซส์เดียวกัน
ผมไม่ต้องบอกว่าไซส์เดียวกันผมใส่ได้ตั้งแต่สี่สิบเอ็ดยันสี่สิบสี่
เอาเลยไปผมอยากรู้กันยี่สิบปี
เย้พูดนะ
<laughs>
Same same.
New boot นะ
Yeah. New player.
อ๋อ new player
Striker
Striker. You and Henry.
อัมโบอาดิดาสไนกี้มิซูโน่ใส่ได้หมดอ่ะ
อัมโบอาดิดาสโอเค after มิซูโน่อะ
Yeah, yeah, yeah. Next, next, next week.
โอเค
Next week.
Yeah, next week. Do you see him sit with knife like this on my shoe?
ไอ้สัปดาห์หน้าเหรอ เอ้ยตัดผมมาใหม่วะ
ผมตรงเกิน
เออตรงเกิน เถียงกรรมการด้วยโดนใบเหลืองไง
ไม่เราไม่อยากไปเที่ยวโคราชหรือเปล่า
ครับ
ของไอ้ป๊อปด่ากรรมการสี่ใบนั่นโหดกว่า ของไอ้ป๊อปด่ากรรมการสี่ใบ เยอะตลอด ได้เปล่าเอาของกัปตันต้าให้
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออยู่กับเด็กได้
ดูน้องเล่นเกม
เออ
ตั้งใจตั้งใจ
เฮ้ยเกมฟุตบอลด้วย
ชอบฟุตบอล
เออชอบฟุตบอล
ไนกี้ไนกี้สีดำอ่ะ
ไหน
ที่สีดำก็ถือมาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นี่ของพี่บี
อ๋อ
ของเขาไง
ดูออกกันนะเป็นพ่อลูกกันน่ะหน้าคล้ายกันมาก
I love this.
No, you love, I know, but me,
When you when, when you're solar powered, this is what gives you the energy to work.
Difficult to walk like this.
Yeah, but don't forget we don't run.
Yes, of course.
ด่ากรรมการเหรอล่าสุด
ด่า
เนี่ยแล้วทำอะไรเดี๋ยว
ทุ่มไม่เฉยทุ่มช้าเพิ่งห้าสิบนาทีบอกผมถ่วงเวลา
เห็นอยู่พี่เป็นคนถ่ายเกมอยู่ หาคนทุ่มไม่ได้ ก็เดินประกบหมด
ใช่พี่มันต้องแบบ
ถ้าทุ่มช้ามันก็ไปหกโมงเย็นดิ
ทุ่มช้าก็มันยังไม่มืดพี่มันก็เลยทุ่มช้า
ใช่เหรอ เรามีโจทย์ที่โคราชเปล่า เราไม่อยากไปเจอใครที่โคราชเปล่า
อ๋อเอามาดู
อ๋อ พี่จำได้ละ ปีแล้ว red card นี่หว่า เจอมาดูเข้าไป อ๋อ เลยไม่อยากไป
มันซุกผมพี่
อ๋อโอ้ยซุปแปลว่าอะไรวะ
ผักไง
อ๋อ ว่าแล้วทำไมถึงไม่อยากไปโคราชแหม่
ให้ให้พี่ตาเล่นไปสาย
อ๋อตาพี่รู้ละปีที่แล้วเขาโดนใบแดงจากอามาดูเว้ยไปเยือนโคราช
อ๋อ
เออ คราวนี้เขาเลยรีบเลย รีบแบนเลยเขาไม่ไปเจออามาดูอีก <laughs> ให้ให้พี่ตาไปแทน
ไปไปแทนซะแล้ว จบเลย
ก็เอาที่ได้เอาไปดูเลย
<laughs>
ไม่เหมือนโง่ที่กลับไปก็มีคน
อุ้ยอยู่ร้อนเหรอ
ร้อนมาก ดำกว่าเดิม ดำกว่าเดิม
<laughs> ดำกว่าเดิม
ไม่ได้ใส่นานต้องลองเลย
<laughs>